สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะสวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะครับมาลุยกันต่อกันนะฮะกับรุ่นฮนุมานแผงลิตรนะครับหรือ3เกจิ3พุทธาคมนะครับนะนี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมพี่นะครับลองมาลุยกันต่อพี่จานนะรุ่นละ350นะครับของเราเป็นรังนําเลิกนะครับรังนําเลิกนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามานําเสนอรายการสัมมนาคุณยกรังกันก่อนนะครับ วันนี้มีสัมนาคุณยกลังสี่รายการนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้พี่ได้รับชมไปพร้อมๆกันฮะรายการแรกนะครับนะรายการแรกจะเป็นเนื้อลายเสือนี่ฮะมีรายการแจ้งอยู่นะพี่ชานี่ฮะนี่สัมนาคุณนะครับเนี่ยฮะของเรานะเป็นรายการลังนำเลิกนะครับ VIP นะครับนาทุนมาอยู่ที่260 259แล้วิพี่ชายนะครับและค่าจะส่งอีกนะนะครับพี่ๆรู้อยู่ค่าจะส่งประมาณ4060บาทอยู่แล้วนะครับนะ นี่ฮะแตาองไหนผมเปิดสามร้อยนี่คือที่เท่าทุนเลยพี่นะเท่าทุนแล้วก็มาถั่วๆเอานะครับนะนะนะองไหนสามร้อยนะครับผมเปิดให้คู่นะห้าร้อยอยู่แล้วพี่ชายนะครับลดให้พิเศษอยู่แล้วพี่พเนาะเอามาถั่วๆกันนะครับหรือรายการนี้ฮะเป็นรายการสัมมนาคุณนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดรุ่นนะเรามีเปิดรุ่นกันต่ออีกยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการสัมมนาคุณรายการแรกก่อนพี่หรือรายการนี้ครับเป็นเนื้อกุงโคกโซนน้ําเงินนะครับแผ่นทองทิพย์ ข้าหลามตัดตะกรุดทองทิพย์แปดดอกป้ายรวยรวยทองฮนะนี่ครับรายการสัม,มนาคุณนะพี่นะนี่ฮะร,รายการสัม,มนาคุณนะครับผมขอเปิดเป็นยกชุดละกันนะครับนะองค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะพี่นะต่อมาองค์ที่สองครับขอเปิดลงยกชุดนะพี่ชายนะครับแต่จะไม่แยกกันนะพี่เนาะ เพาเขาจะทํามาเป็นสีกันนะครับนี่อันนี้สีนี้นะครับสวยงามนะฮะสวยงามนะเลขคูะเบอร์อย่าแยกเลยพี่ชายนะครับนะรายการสรัมะนาคุณนะเปรียบเสมือนเหมือนชุดกรรมการชุดของขวัญน,นะครับซึ่งถ้าอยู่ด้วยกันนะฮะมูลค่าจะแพงแน่นอนพี่นะในอนาคตนะถ้าตามหาพี่นะใครมีครบชุดนียผมว่านะพิเศษเลยนะครับ,นะครบใครมีครบชุดนะนี่ครบครบสีพี่จานต้องเก็บครบสีนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดำม้วนสารเห็นไหมเลขคันเบอร์สิบสี่พี่ตรงนี้นี่ฮะถ้าเก็บต้องเก็บครบชุดพี่ชายนะฮะถ้าเก็บต้องเก็บครบชุดนคะครับต่อมาครับรายการที่สี่นะครับเมื่อกี้ที่สามนะครับนี่ฮะ <c oughs> ชุดนี้จะเป็นสีขาวพุทธครุลน,นะครับขาวสมเด็จเลขคุณสรบองค์นี้มาเลขสามสิบสามนี่สวยงามถูกใจพี่ๆแน่นอนนี่นะนนนนครับนี่นะก็จะมีสี่รายการพี่ชายนะครับสี่รายการนะครับนี่ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับนี่ฮะแต่ต้องข <laughs> อเปิดเป็นยกชุดพี่ชายนะครับ ขอเปิดเป็นยกชุดนะครับชุดนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่นะครับหนึ่งพัน 200บาทนะครับผมให้ยกชุดเลย1,200บาทนี่คือราคาพิเศษนะพี่ตกองละ3 0 0เองหาที่ไหนได้พี่รายการสามนาคุณชุดนี้1 2 0 0บาทนะฮะขอคนพร้อมปิดได้เลยพี่จายนะครับรายการสัมนาคุณเทียบเท่ากับอ่ารายการกรรมการอะไรประมาณนี้เลยพี่นะครับที่อ่าเมื่อก่อน,นตามหาเนื้อกรรมการชุดกรรมการอ่าประมาณนี้นี่คือเนื้อแบบนี้เลยพี่จายนะครับนะเอาไปฮะน้องอ่าแยกไว้ให้นะครับนะ ชุดละ1,200ับาทนะครับปิดให้เลยพี่ชายนะครับนะพิเศษให้นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายนะรายการที่1นะครับรายการที่หมาเปิดกระต่องครับนะ20รุ่น20รายการครับสำหรับรายการแรกมาลุยกันเลยนะครับรายการแรกครับรายการที่1่เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นในว่านมงคลผงน้ำมันนะฮะโบราณอกทองจีวรสายสินตะกุดท้อง3ดอกครับนี่ เลขโคดเจเบอร์องนี้ฮะหมายเลขสี่สามเนี่ยฮะตอกนาเรื่องพิเศษฮะนี่ฮะดูความสวยนะพี่นะดูความสวยของรุ่นนี้ครับมวนสารชัดเจนฮะมวนสารชัดเจนนะครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับพี่จ๋านะนี่ฮะเอาไปพี่จะแบ่งปันให้สามร้อยบาทพร้อมจะส่งครับรายการที่หนึ่งครับรายการที่สองครับพี่จายนะครับรายการที่สอง รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้โอ้โหทีเด็ดอีกแล้วฮะรายการนี้เป็นเนื้อพยาพารีนะครับนะปราบพาลีหน้ากากทองแดงเต็มแผ่นฝังตะกุดเงินหกดอกฝังจีวรสามพุทธาคมสายศินหมุดนะคู่ฝังเล็กไหลสุวรรณราชานี่ฮะนี่คือจีวรสามพุทธาคมก็คือพระอาจารย์อ่า สุริยันนะฮะแล้วก็พระอาจารย์ต้อมวัฒนาสแบงนะฮะหลวงปู่มหาศิลาพี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหโอ้โหพี่ชายนะครับเลขโคดัาเบอร์หมายเลขยี่สิบสี่ฮะโอ้โหรายการนี้จัดเต็มพี่จัดเต็มพี่นะนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะรายการนี้นะครับเหมือนมีรอยหน่อยหนึ่งนะเหมือนมีรอยดนึงวุยเสียดายนะครับ มีลอยนิดหนึ่งนะครับมีลอยนิดหนึ่งนะองค์นี้ผมขอแบ่งปันนะครับขอที่สามร้อยห้าสิบขอคุณรับได้นะพี่นะขอคุณรับได้ขอสามร้อยห้าสิบาทพอพี่รายการนี้นะครับนะโอ้โหจะกดหกดอกนะผมว่าองค์นี้จะมีหกเจ็ดร้อย้ะทำไมนัินหน่อยนะผมว่ามีหกเจ็ดร้อยองค์นี้นะต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามโอ้โหหรือรายการที่สามรายการนี้เป็นมัตเตอร์พีชนะ มหานุมานแพงลิตองค์น้ําเงินมวลสารป้ายรวยทองหมุดนักฝังจีวรอสามพุทธคมสายสินตะกุดทองหกดอกกาไรทองพูดตะกุดทองคําอีกสองดอกครับนี่ฮะเลขพจน์เบอร์หมายเลขสามสิบสองครับเลขพจน์เบอร์หมายเลขสามสิบสองพี่รายการนี้ะตะกุดทองคำสองดอกพี่รายการนี้ผมขอที่800นะแปดร้อยะรายการที่ผมขอที่แปดร้อยบาทพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับโอ้โหรายการที่สี่พี่รายการนี้มนพรกรานไยบพลีหนาคกากาสามกษัตริ์ฝังจีวรสามพุทธาคมสายสินหมุดนะตะกุดอีกหกดอกครับรายการที่เลขคดตําเบิร์มหมายเลขสี่พี่ชายเนี่ยฮะพี่ดูความสวยฮะสามกษัตริย์ด้วยเนี่ยฮะฝังหมุดด้วยเลขคดตําเบิร์มสิบสี่พี่ชายโอ้โหรายการนี้นะลิมิเต็ดแบบนี้นะครับผมขอองค์นี้ที่ นะผมขอองนี้ที่หกร้อยนะได้ไหมผมขอหนะกร้อยแล้วกันพี่กลางๆนะนะฮะรายการนี้มีนะเกือบนะพันนะพี่นะนะี่ฮะลังนำเลิกนะพี่ชายนะฮะหลังของเราลังนําเลิกนะครับต่อมาครับพี่ชายมาลุ้นเลยพร้อมๆกันพ,พ,พี่สวยทุกรายการโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามเนีฮะ เนี่ยเนื้อจิ้มดำนี่มงคลโคนร้อยแปดอกเพชรเนี่ยฮะหมุดนะสายสินตะกุดทองสองดอกป้ายรวยทองแดงฮะเลขโคดนัมเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเลขโคดนัมเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้เอาแปลงพี่พี่ที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับสามร้อยห้าสิบาทพอครับพี่ชายนะครับองค์ไหนสามร้อยพี่สามารถจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะครับนันจัดโปรโมชั่นองค์สามร้อยให้นี่ครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกนะครับมาลุยกันต่อ รายการที่หกเง้มออกมาฮะรายการที่เป็นเนื้อมนน,นินินลาดนะฮะแผงงศรองขาวฝั่งตะกุดหกดอกฝั่งจีวรนสามเกจิเนะะี่ยสามพุทธ,ธาคมสายสินหมุดนะอกเพชรนะฝั่งทองแดงเลขค้นเบอร์สองหลักครับหมายเลขสิบห้าพี่โอ้โหรายการนี้ก็สวยจังนะรายการนี้รายการที่หกสวยจังเลยพี่เนะยฮะตะกุดนะเงินด้วยหกดอกนะฮะลรายการนี้ผมขอที่ 450บาทนะครับรายการที่6นะครับต่อมาครับนระายการที่7ครับพี่ต่อมารายการที่7เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดผงน้ำมันใสยสิินเนี่ยอีกหนึ่งรายการอีงเนื้อรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อที่ปั๊มและดูละเอียดคมที่สุด พี่ดูริ้วจีวรน,นะฮะพี่ดูริ้วจีวรดูสายสินดูจีวรนสามพฤษภาคมนะฮะเลขนะ,นะขเลขค้นตัเภอมาเลขสิบสองฮะรายการนี้แบ่งปันนะฮะที่สามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับ,บารบายการที่เจ็ดนะครับ ต่อ,อมาครับเป็นรายการที่8นะครับพี่ชายนะครับรายการที่8นะครับนะรุ่นนี้สวยทุกองค์จริงครับพี่นะสวยทุกองค์เลยครับนะเดี๋ยววันนี้จะน่าจะมีเหรียญมานะครับต่อจากรุ่นนี้น่าจะเป็นเหรียญโอ้ยรายการที่เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารวัท่าสแสบงนะครับฝังบุญนาจีวนันสายศิลจะกรุดทองหนึ่งดอกเรืองแสงครับ รายการนี้ตอกนําเรื่องพิเศษเลขค้นจำเบอร์มาที่สามสิบเอ็ดนะฮะรายการที่ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการเรื่องแสงนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปคือรายการที่เก้าอะหรือรายการที่เก้าเปิดขึ้นมานะครับนะฮะรายการที่เก้าเปิดมาขึ้นนะเป็นเนื้อจินดามณีมลนะครับมงคลร้อยแปดหมุดนะตะกุดสามดอกนะครับป้ายรวยทองแดงครับป้ายรวยทองแดงนะครับนี่ฮะ ใต้รวยทองแดงเลขโคดมเบอร์หมายเลขสี่สิบหกครับรายการที่เก้าเลขโคด n u หมายเลขสี่สิบหกนะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับเอาไปที่สามร้อยบาทครับต่อมาครับรายการที่สิบครับโอ้โหรายการที่สิบเปิดขึ้นมารายการนี้หน้าเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าสะแบงอกนะฮะอกทองหมุดนะ จีอสายสินตะกุดสามกระดองฮนะเลขคุณะเบอร์มาเลขสามที่แปดครับรายการนี้เอาไปพิชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่กะที่สิบนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการที่เนื้อขาวสมเด็จท่าสะแบงฮนะรายการนรีฮะรายการที่จะเป็นฝังพลอยแดงนี่ฝังพลอยแดงตรงนี้นะ เลขควดตําเบอร์หมายเลขสิบห้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสองรายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อพญาพาลีแผงสอนหลังดําฝังตะกุดทองแดงหกดอกนะฮะฝังจีวรสามพุทธาคมสายสินมุดนักคู่ปิดทองข้าหลามตัดครับเลขค้ดตําเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวพี่องค์นี้ขอที่สี่ร้อยฮะ องนี้เลขแปดเลขรวยขอที่สี่ร้อยครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะฮะรายการที่สิบสามเปิดขึ้นมารายการนี้มนพยาพามนมนพยานินทราชนะฮะแพงธิ์องค์ํำฝังตะกุดหกดอกฝัง่งจีวรสามพุทธาคมครับนี่ฮะเลขโค้ดนัาเบอร์หมายเลขสี่สิบสองครับฝังพลอยแดงนี่ สังเพชรตรงอกด้วยฮะรายการนี้ขอที่400ครับพี่ชาย400บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ส4ี่ฮะรายการที่ส4ี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผามวลสารจากท่าสะแบงอุดมวลสารทรองหนึ่งดอกครับเลขคุณเบอร,บอร์หมายเลขสิบหกครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการที่15เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นหันุมานเทพราชันหน้ากากทองคําเทมาแล้วครับรายการหน้ากากทองคําเทมาเลยครับรายการนี้ฝังตะกุดหกดอกฝังจีวรสาพุทธาคมสายสินหมุดณครู่รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่ เลขพจน์เบอร์หมายเลขสาี่ครับรายการเซอร์ไพรส์รายการนี้เป็นหน้ากากทองคาแท้นะฮะเ6 5เลยเท่ากับทองรูปพันธ์เลยนะครับ,ปปนะรบโอ้โหนะสวยๆรายการนี้นะแค่หน้ากาักก็เป็นพันแล้วนะพี่นะอันอัแน่นอนนะฮะรายการที่ผมขอที่2,400บาทขอที่2,400รบาททนายิชายรายการที่15นะครับนะแค่นากาักทองคําก็ไปแล้วพี่หลายกรัมแล้วครับนะครับนะหลายพันแล้วพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สนะิบหกฮะโอ้โหรายการที่สิบหกเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นมาสเตอร์พีชนะฮะนุมานแพงลิตรองค์วนสารขาวเกษรป้ายรวยหมุดนะจีวรนสามพุทธาคมตะกุดอีหกดอกกำไรทองคู่ตะกุดทองคำอีสองดอกฮนะโอ้โหเลขหัวตะเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดครับอะไรนะฮะเนี่ยฮะกำไรทองคำพี่รายการนี้แป่งปันที่แปดร้อยบาท ขอที่แปดร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่สนะิบหกฮะมาลุนต่อพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเป็นมาสเตอร์พีชนะแพงลิ์องค์เหลืองนะฮะว่านมหาเสน่ป้ายรวยทองมุดนะฝั่งจีวรนสามพทธราคมเนี่ฮะตะก,กุดทองอีกเก้าดอกกำไรทองครู่ตะก,กุดทองคําอีกสองดอกฮะทองคําแท้อีกสองดอก เลขคนัเบอร์หมายเลขยี่ครับรายการนี้เอาไปแ0ดร้เช่นกันพี่800บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับต่อมาครับพิชายรายการที่18บแปดฮะรายการที่18เปิดออกมาครับโอ้โหรายการที่เป็นมาตเตอร์พีชพยบไพรีองค์ดําคลัมพีบลานฝั่งจีวอสพุทธาคมสายสินหมุดนะลุ้นป้ายรวยทอง5องค์ตะบกุดทองก้าดอกกำไลทองคู่นะฮะโอ้โห กำไรทองคู่โอ้โ oh, ห oh, เลขโค้ดนัมเบอร์ฮะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งฮะใช่ไหมพี่หมายเลขหนึ่งแม่ทับครับมานะฮะกําไรทองคําคู่ว่าพี่แป๊บนึงนะผมลืมละกำไรทองคําคู่ฮะรายการนี้ครับเลขหนึ่งด้วยเลขหนึ่งผมขอเก้าร้อยนะครับเลขหนึ่งผมขอเก้าร้อยบาทครับเลขแม่ทับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเก้าฮะ รายการลองสุดท้ายพี่ชายรายการที่19เปิดขึ้นมาฮะรายการที่สิบเ้ารายการนี้เป็นเนื้อเทามุลสารมงคลร้อยแปดมุลนะอกพลอยแดงจีวรสัติน,นตะกุดทองครูป,ป้ายรวยทองฝังตะกุดทรองหนึ่งดอกเลขคนอตเบอร์หมายเลขสิบครับรายการนี้เอาไปสามร้อยพี่ชายนะครับรายการนี้้อา 300, าร,รายการนี้พลอยหายรายการนี้พลอยหายนะครับโอ้ โอยหายต้องขาดทุนเนยอะพี่นะครับเอารายการนี้ใครรําได้ไปผมให้120 120ใครร่ำได้จัดไปพี่นะครับต่อมาครับรายการที่20ครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20รายการสุดท้ายครับมาเปิดไปพพร้อมกันครับพี่นอ้องรายการที่ิ0เปิดขึ้นมาฮนะโอ้หรายการนี้ รายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนี่ครับเดี๋ยวมันรู้เงิ้พี่รายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธาคมมงคล 108, คร้อยแปดนะฮะตะกุดสามดอกป้ายรวยทองนี่ฮะฝังตะกุดทองอีกสามดอกด้านหลังพี่เลขคนะเบอร์สี่สิบแปดหรือสี่สิบสี่นี่ฮะรายการที่สามร้อยพิจัยนะครับเหมือนต้นคกเลยแต่รายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธาคมนะฮะเนื้อรวมพุทธาคมร้อยแปดนะครับนะสวยๆนะครับค,คล้ายๆรวมเมือสามนะพี่เนาะนะครับนะวันนี้ก็มีขําแบ่งปันพี่ๆนะครับ สิบยี่สิบรายการนะครับนะเชา้านี้นะฮะลองเนะื่ยชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่อดีรัยและเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่พพทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบพระคุณนะมากๆครับ